สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวของที่ผมซื้อมาจากญี่ปุ่นนะกลับจากญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วปวดขามากปวดขามากๆก็ช่วงนี้ผมกำลังตัดต่ออยู่นะแต่ผมจะลงคลิปนี้ก่อนเป็นคลิปว่าผมซื้อของอะไรมาบ้างจากญี่ปุ่นที่เขาเรียกกันว่า Japan haul มั้งของส่วนใหญ่อะเราซื้อจากดองกี้ส่วนน้อยก็คือซื้อจากที่อื่นนะครับก็จะมีหมู่บ้านน้ำใสบ้างก็จะมีร้านซาริโอหรือร้านรองเท้าบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมมาแกะกล่อง ทั้งหมดให้ดูดีกว่าว่าได้ซื้ออะไรบ้างสำหรับทริปนี้นะครับแล้วก็ดองกี้ ทุกที่ที่ญี่ปุ่นนะใหญ่มากทุกคนมีหลายชั้นแล้วก็ของเยอะมากนะโดยเฉพาะในบางที่นะจะมีโซน18บวกนะครับใครสนใจอยากซื้ออะไรก็ไปลองเลือกกันในนั้นแล้วกันโซน18บวกของเยอะมากชิ้นแรกนะครับเป็นของฝากของหลานนะครับ อันนี้เป็นกิ๊บติดผมซาริโอนะครับ My Melody 2 ตัวรุ่นนี้จะแพงกว่ารุ่นนี้นะแล้วพอซื้อกิ๊บ2ตัวนั้นจะแถมสติกเกอร์2อันนี้ให้นะครับต่อไปจะเป็นของใช้นะครับ ผมใช้แปรงฟันของญี่ปุ่นมา หลายปีแล้วนะครับจะซื้อแปรงฟันญี่ปุ่นเพราะมันใช้ดีเหมือนกันนะครับผมก็เลยไปครั้งนี้ก็เลยซื้อมาเยอะทีเดียวครับ6ชิ้นนะครับมันจะเป็นแพ็ค6ชิ้นอันนี้เห็นมันบอกว่าขายดี โนหนึ่งในญี่ปุ่นนะผมเลยซื้อมา รุ่นนี้ส่วนตัวยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันแต่ว่าเคยลองใช้รุ่นอื่นนะ ก็เลยลองอันนี้มา6อันเลยเพราะว่ากว่าจะได้ไปอีกทีน่าจะอีกนานนะครับเลือกชุดนี้มา ของทุกอย่างอ่ะซื้อในดองกี้นะยกเว้นอันนี้ที่ซื้อที่ช็อปซาริโอนะแต่อันอื่นอ่ะซื้อในดองกี้นะครับ ตกแล้วแท่งหนึ่งประมาณ40กว่าบาทนะครับสำหรับแปรงฟันรุ่นนี้นะเพราะว่ามันเป็นเซตแบบว่าจัดเซต6ชิ้น ในราคาพิเศษนะครับจะถูกกว่าซื้อชิ้นเดียวอีกนิดนึงนะสำหรับตัวนี้ ไปกันต่อ สำหรับอันนี้นะครับเป็น Biore UV Aqualit นะครับ ราคา3กล่องนี้จะอยู่ที่500บาทนะถ้าซื้อที่ญี่ปุ่น ชิ้นต่อไปเลยดีกว่าฮาดาราโบ มีซื้อมาทั้งหมด3ถุงด้วยกัน นี่ถุงนี้ประมาณ100กว่าบาทถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นนะ ส่วนอันนี้เป็นยาหยอดตาที่บ้านเราก็ฮิตใช้กันเหมือนกันนะครับตัวนี้ใช้โอเคเท่าที่ลองใช้กันมานะอันนี้ตัวเย็นมากอันนี้ตัวเย็นน้อย เนี่ยนะครับ2ตัวนี้ ใช้ดี ก็เลยซื้อมาเต็มเลยนะครับกล่องละประมาณ50บาทนะถ้าซื้อที่ญี่ปุ่นต่อไปเป็น อาหารการกินที่จริงๆไทยก็มีนะ ไทยก็นำเข้ามาขายเหมือนกันแต่ว่า เราไปเจอที่นู่นแล้วก็ราคาดีก็เลย แล้วก็อร่อยก็เลยซื้อมานะครับเป็นเจลลี่ที่เป็นรสองุ่นอันนี้เป็นชายมัดแคทอันนี้เป็นองุ่นม่วงอ่ะ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันองุ่นอะไรนะครับแต่ว่าในกล่องนี้จะมีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันราคาจำไม่ได้ก็แต่ว่าถูกอะแค่นั้นแหละ แล้วก็อันนี้พวกคิทแคทที่ญี่ปุ่นนะอย่างช่วงนี้ มันเป็นช่วงดอกซากุระนะก็จะมีตัวนี้มัทฉะลาเต้ช่วงซากุระนะก็จะเป็นตัวนี้แล้วก็อันนี้รสไมโลเห็นคนรีวิวว่าอร่อยก็เลยลองซื้อมาลองดูนะครับยังไม่ได้ลองเลย ที่ญี่ปุ่นจะเด่นเรื่ององุ่นพีชชานะครับมีรสพีชเยอะก็เลยเลือกมาลองดูนะครับ แล้วอันนี้เป็น มัทฉะช็อกโกแลตนะครับตัวนี้ เป็น white chocolate นะครับตัวนี้แล้วก็มีลูกสตรอเบอรี่อยู่ข้างในได้ถุงหนึ่งประมาณ4ชิ้นก็หมดแล้วสำหรับถุงนี้ไปกันที่ถุงต่อไปก็เป็นคิทแคทอีกนะครับแต่อันนี้เป็นรสอะไรอ่ะอันนี้เป็นรสสตรอเบอรี่ชีสเค้ก flavor นะครับกล่องหนึ่งประมาณ599เยนนะสำหรับอันนี้โอเคก็หมดแล้วสำหรับคิทแคทเนาะเราไปต่อกันที่อันนี้ของฝาก อันนี้เป็นถั่วแบบ ที่เป็นหลายๆรสชาติรวมกันนะครับมีค่อนข้างหลายแบบเลย เหมือนกันเนาะ เหมือนกัน2ถุงนะครับที่ซื้อมาเอามาไว้แจกให้ลองชิมกันดูนะครับ รสดังคือวาซาบินะแต่เราไม่ซื้อรสดังเพราะว่าเราไม่ชอบกินวาซาบิเราเลยเลือกเป็นตัวพวกนี้แทนพวกนี้คือโมจินะครับโมจิแพ็คละ1,000 เยน ก็ซื้อมาเป็นของฝากเนาะ ถุงมันน่ารักดีถุงมันน่ารักดูญี่ปุ่นดีก็เลยซื้อมา1แพ็คมี3รสด้วยกันแล้วก็คิตตี้นะอันนี้ซื้อมาจากในดองกี้เหมือนกัน แต่มันเป็นของซาริโอนะแต่ผมซื้อมาจากในดองกี้ก็อันนี้เอามาเป็นของฝากให้หลานนะ นอกจากเราไปดองกี้แล้วเราไปฟูจิด้วยแล้วก็เลยไปแวะหมู่บ้านน้ำใสนะครับพอเดินเข้ามาในหมู่บ้านอ่ะมันพอเลยมาแล้วอ่ะมันจะมีตรงจุดที่เขาจะขายของกันเนาะ แล้วมันมีให้ชิมอ่ะคนก็ไปชิมกันเยอะพอชิมแล้วก็อร่อยนะครับก็เลยซื้อมา2ถุงด้วยกันสำหรับชาพีชนะซื้อมากินเองเนี่ยแหละ ถุงนี้ประมาณ800กว่าเยนนะสำหรับชาพีชเราสามารถแกะซองนะครับใส่แก้วได้เลยแล้วก็ เทน้ำร้อนลงไปแล้วก็คนๆแล้วก็กินได้เลยชาเห็ดนะ ซื้อมา3กล่องเอามาฝากผู้ใหญ่นะครับค่อนข้างอร่อยแล้วนะรสชาติตอนลองจะกินแบบเป็นน้ำชงหรือ จะกินแบบเอามาทำเป็นอาหารก็ได้เหมือนกันเป็นซุปอะครับได้เหมือนกันสำหรับตัวนี้แล้วก็อันนี้ของฝากจากฟูจิ เป็นเหมือนคุกกี้อ่ะฟูจิเป็นขนมคุกกี้นะ ผมก็ซื้อมา หลายสีด้วยกันเอามาลองดูนะครับ กล่องมันสวยนะ ผมว่าญี่ปุ่นอ่ะทำกล่องสวยมากเลย ทำให้เราน่าซื้อมาเป็นของฝากนะครับ โตเกียวบานาน่านะครับ อันนี้รส original ของโตเกียวบานาน่ากล่องหนึ่งราคา 1,200 เยน แล้วก็อีกรสหนึ่งเป็นรสโตเกียวบานาน่าซากุระเหรอ เป็นลายดอกซากุระนะนี่ ส่วนอันนี้ อ๋อ อันนี้ไม่มีรูป อันนี้มีรูปเป็นลายดอกซากุระประมาณนี้นะครับ อันนี้กล่องละ 1,250 เยน แล้วผมก็ได้ไปแถวชิบูย่านะครับ ก็เลยได้ไปได้เสื้อมาตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่หายากนะทุกคน เพราะว่า มาทีไรอ่ะของขาดตลาดทุกทีนะ ก็คือเป็น เสื้อแจ็คเก็ตยีน ของ Human Made ตัวนี้ เดี๋ยวผมให้เห็นชัดๆดีกว่า ถ้าที่ไทยอ่ะขายประมาณเกือบ 30,000 เนาะ ราคา resale ที่ไทยนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยทุกคนมันมีรายละเอียดงานปัก แล้วก็ปักตรงกระเป๋า ด้านหลังอ่ะจะเป็นรูปเป็ด ก็เลยซื้อเก็บไว้สักหนึ่งตัวสำหรับ Human Made เพราะว่าผมติดตามแบรนด์นี้มาสักพักหนึ่งแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ซื้อนะ อย่างกระดุมอันนี้เป็นกระดุมที่เขาสั่งปั๊มพิเศษเลย สวยเนาะ เป็นรูปหัวใจ มันสามารถแกะออกก่อนซักได้นะครับสำหรับกระดุมตัวนี้เพื่อไม่ให้มันเป็นสนิมเนาะ ก็จะสามารถแกะออกเพื่อ ซักหรือทำความสะอาดตัวเสื้อผ้าของเราได้นะ แล้วก็ไปช็อปรองเท้ามาอีกคู่หนึ่งนะทุกคน ก็คือ New Balance 990 V6 นะทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูข้างเป็นข้างหนึ่งดีกว่า นี่นะเป็นตัว New Balance 990 V6 ที่ว่ากันว่าใส่แล้วไม่ปวดเท้าทุกคน ก็เลยลองซื้อมาใช้ดูนะครับสำหรับ 990 V6 นะ Make in USA ด้วยพอผมไปที่นู่นผมเพิ่งรู้นะว่ามันมีรุ่นธรรมดากับรุ่นที่มันเป็นธงชาติแล้ว Make in USA แต่ผมก็ไม่ได้เป็นคนเล่นรองเท้าขนาดนั้นนะ ผมเลยไม่รู้ว่ารุ่นแบบไหนมันเป็นตัวที่คนเล่นกัน แต่ว่าผมชอบไอ้ตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็นธงชาติอเมริกาเนี่ยแหละทุกคน และผมเองอ่ะก็ลองใส่เดินมาแล้วประมาณ 3 วันนะ ค่อนข้างดีเลยทุกคน มัน support เท้า เพราะตรงนี้มันเป็นโฟมทุกคน แล้วเวลาเราเดินอ่ะ มันมีโฟม support เท้า มันทำให้เราเดินได้มากขึ้นนะครับ ก็เท่าที่ลองดูอ่ะ ตัว 990 V6 นี่ค่อนข้างโอเคเลยนะ ก็เจอกันสำหรับคลิปแกะกล่องอะไรต่างๆ คลิปถัดไปนะ ถ้ามีตัวไหนที่ผมลองแล้วมันโอเคผมจะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะครับสำหรับของที่ซื้อมาจากญี่ปุ่นนะ แล้วเจอกันครับ